ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรจนาจันทรมณฑลนะคะ
อาชีพกาแฟและโยเกิร์ตผลไม้ปั่น เป็นการทำเครื่องดื่มที่สามารถสร้างรายได้มากมายครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีไอเดียความคิดในการสร้างสรรค์เครื่องดื่มแต่ละชนิด เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเรามากน้อยเช่นใดครับ
เริ่มต้นจากกาแฟสดก่อนนะคะ อันนี้เรามีเครื่องกาแฟซึ่งทำจาก ซึ่งนำมาทำกาแฟสดโดยเฉพาะนะคะ อันนี้เรามีเขาเรียกว่า ตัวอัดกาแฟนะคะ เราจะใส่เครื่อง เราจะใช้กาแฟที่เราทำเป็นเม็ดบดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในเครื่อง ใส่ลงไปใน portafilter เนี่ยนะคะ ฟิลเตอร์เนี่ยนะคะ แล้วก็ กดด้วย tamper นะคะ ให้แน่น แล้วก็ ใส่ลงไปในเครื่องนะคะ แล้วก็รอให้น้ำ รอลองน้ำนะคะ ทีนี้ไฟยังไม่ขึ้น ต้องรอไฟขึ้นนิดนึง เพื่อที่จะให้แรงอัดความร้อนมีนะคะ แล้วจะทำให้กาแฟเข้มข้น ทีนี้เรามาเตรียมเครื่องปรุงนะคะ นมข้นทั้งหมด 5 ช้อนนะคะ แล้วก็ น้ำตาลอ้อยค่ะ น้ำตาลอ้อย ใช้ปริมาณ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ครีมเทียม 5 ช้อนค่ะ เราจะใช้ กาแฟเนสช่วยนะคะ เพื่อให้สีดูสวยเข้มสีเข้มนะคะ ช้อนชาค่ะ นมสด 5 ช้อน ต่อด้วยเกลือนะคะ บางๆนิดๆ ไฟใช้ได้แล้วนะคะ ขึ้นปุ่มสี กดเลยค่ะ อันนี้เราสอนสูตรเดียวนะคะเป็นสูตรกาแฟเย็น ไม่ต้องชงทีละแก้วเราชงใส่โหลแล้วยกให้เสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราใส่ไปแล้วแก้วหนึ่งทีนี้เราต้องการเพิ่มอีกแก้วหนึ่งนะคะเพราะว่าสูตรเราทำ2แก้วนะคะแต่จะได้น้ำกาแฟทั้งหมดเนี่ย ขายได้3แก้วนะคะ ค่ะที่เมื่อกี้เราทำไว้เนี่ย3ออนนะคะทีนี้สูตรที่เราผสมไว้เนี่ยเครื่องที่เราผสมไว้เนี่ยสำหรับ6ออนนะคะน้ำกาแฟ6ออนที่ทำน้ำกาแฟไปแล้ว3ออนทีนี้กดเพิ่มอีกประมาณ3ออนนะคะ ใส่กาแฟเติมอีก3ออน ก็จะได้ น้ำกาแฟเย็นนะคะ1เหยือกจะเสิร์ฟได้ประมาณ3แก้วนะคะ อันนี้นะคะเราเทเลยค่ะ นะคะพร้อมเสิร์ฟเราก็จะโรยนมสด ข้างหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่ผงกาแฟเนส ประดับข้างบนนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะทำน้ำสตรอเบอรี่ปั่นโยเกิร์ตนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยจะเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เราจะมีน้ำเชื่อมมีโยเกิร์ตนะคะแล้วก็ มีเนื้อผลไม้สตรอเบอรี่นะคะค่ะสตรอเบอรี่ที่ใช้นี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะซื้อได้ที่แมคโครนะคะแล้วก็มีหัวเชื้อสตรอเบอรี่ ก็คือสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ ทีนี้ เตรียมเครื่องปรุงเลยนะคะ เราใช้สตรอเบอรี่ประมาณ5ลูก นะคะแล้วก็ น้ำเชื่อม1ถ้วยตวงนะคะ ใช้ <coughs> โยเกิร์ตธรรมชาติ1ถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ น้ำมะนาวซึ่งเราคั้นแล้ว1ลูกนะคะ เกลือ ใส่เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนิดเดียว เทส่วนผสมทั้งหมดลงนะคะ แล้วก็ น้ำแข็ง1แก้ว ประมาณ22ออนซ์นะคะ เชื้อสตรอเบอรี่นะคะ อีก1ถ้วยตวง เพื่อให้มีกลิ่นและรสชาติหอมนะคะ ปั่นได้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะเราจะโรยหน้าด้วย โยเกิร์ต ค่ะเราได้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่อร่อยและสวยงามอีกหนึ่งแก้วนะคะ เริ่มต้นในการตั้งร้านเนี่ยเราควรจะมีอุปกรณ์ของเราเองนะคะเป็นเครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นนี่เราไม่ต้องลงทุนถึง 7,500 เหมือนที่ครูทำนี่แต่อาจจะลงทุนแค่เครื่อง1,000 กว่าบาทนะคะมีเครื่องทำกาแฟ ตัว10,000 กว่าบาทหา search เอาในอินเทอร์เน็ตที่เขาเลิกกิจการแล้วแล้วเรารับเสียงต่อก็ได้นะคะมันจะถูกหน่อยแล้วก็เคาน์เตอร์สำหรับวาง พวก โชว์ผลไม้ทั้งหลายเนี่ยก็น่าอยู่ประมาณ 4,000 บาทเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไม่ควรจะเกินประมาณ10,000 กว่าบาทเครื่องมือที่ฉันใช้อยู่นี้นะคะ อย่างเครื่องปั่นนี้ฉันซื้อที่ร้านแชมป์นะคะคุณหาซื้อได้ในแมคโครแชมป์เขาจะไปขายในแมคโครนะคะส่วนเครื่องกาแฟเนี่ยดิฉันซื้อที่ร้านวิรสุนะคะส่วนน้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ยดิฉันสั่งที่บริษัทซันอัพมานะคะ แล้วก็ผลไม้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยหาซื้อได้ในตามท้องตลาดทั่วไปนะคะแต่ถ้าอยากได้สวยหน่อยก็ดูในห้างนะคะค่ะกิจการร้านผลไม้น้ำผลไม้โยเกิร์ตปั่นกับกาแฟปั่นเนี่ยนะคะเราต้องดูทำเลนิดนึงนะคะทำเลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น ตลาดนัดหรืออะไรนะคะแต่ถ้าตลาดนัดเนี่ยเราต้องดูกลุ่มเขานิดนึงว่าเป็นตลาดล่างหรือว่าตลาดกลางนะคะทางที่ดีเนี่ยขอแนะนำว่าให้ดูว่า คนละแวกนั้นเนี่ยมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อน้ำผลไม้เราหรือเปล่านะคะ คุณขายไปคุณจะได้มีกำลังใจแต่ถ้าไปขายในที่ที่ กำลังทรัพย์ไม่ค่อยมีแล้วเราไปขายของแบบ ดูแพงมากหรืออะไรมากมันก็จะมีปัญหากับตัวเราคือเราจะขายไม่ได้นะคะ ลงทุนครั้งแรกวันเดียวเนี่ย 3,000 บาทนะคะแต่ว่าสามารถที่จะขายได้ถึง2วัน เงินที่ขายได้เนี่ยอยู่ที่ยอดขายอยู่ที่2วันเนี่ยประมาณ 12,000 บาท นะคะ ค่ะช่วงนี้ช่วงมิถุนากรกฎานะคะหน้าฝนเนี่ยผลไม้ตะวันออกกำลังออกเยอะเลยนะคะอย่างเช่นสละมังคุดแล้วก็เงาะ พวกนี้สามารถที่เราจะเอามาดัดแปลงในการปั่นน้ำผลไม้โยเกิร์ตของเราให้อร่อยได้นะคะแล้วก็ต้นทุนไม่สูงมากนักเราเน้นขายพวกนี้จะทำให้เราได้กำไรเยอะขึ้นนะคะ ค่ะ คุณทำน้ำผลไม้ปั่นคุณต้องเป็นนักชิมนักชอบทานคุณต้องแบบคอยชิมร้านอื่นๆด้วยนะคะไม่ใช่แค่แต่ทำที่อยู่ของตัวเองเท่านั้นควรจะไปดูคนอื่นด้วย search ในอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็ดูคนอื่นด้วยว่าที่เขาอร่อยที่เขา ดูสวยงามนั้นก็ทำมาอย่างไรแล้วเรามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ผลไม้ปั่น นะคะกับกาแฟสดเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะน่าทำออกถ้าใครสนใจนะคะลองดูสิคะลงทุนก็ไม่สูงและสามารถทำได้อย่างสบายๆใช้ไอเดียนิดหน่อยและกับความขยันและตั้งใจจริงคุณก็ประสบความสำเร็จได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะถ้าใครสนใจอาชีพนี้นะคะเชิญที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานค่ะวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะคะลูกค้ารออยู่ค่ะขอบคุณค่ะ